เคล็ดลับดูแลสิวฝ้าให้หน้าชุ่มชื้น วันนี้เกดมีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะ เป็นคำถามจากลูกค้าพี่แหม่มค่ะ ถามเข้ามาทาง Facebook ว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องของฝ้าด้วย แถมเข้ามาเบิ้ลเข้ามาคือเรื่องของสิวอีกต่างหาก เพราะเนื่องจากแพ้แมสที่ปิดหน้านี้เอง เราก็ต้องถามก่อนว่าแมสที่ใช้เนี่ยเป็นแมสอะไร จริงๆแล้วมันก็มีมากมายหลายอย่างทั้งแบบกระดาษนะคะสีฟ้าสีเขียว สีดำสีขาวเดี๋ยวนี้มีเยอะแยะมากมาย รวมไปถึงแมสผ้าด้วย ก่อนอื่นต้องดูก่อนว่าเราใช้แบบไหน ถ้าเกิดว่ามันมีแมสแบบประเภทที่ใส่ยา เคมี มีน้ำหอม อันนี้ถ้าใช้แล้วสิวขึ้น แนะนำเลยไม่ต้องใช้แล้วนะคะ เปลี่ยนยี่ห้อทันที เปลี่ยนแบบเปลี่ยนอย่างไปเลย แสดงว่าเราแพ้วัตถุดิบที่ใช้อยู่ในนั้น หรือส่วนผสมที่เขาใช้ทำแมสนะคะ หรือถ้าเป็นแมสแบบผ้า ก็ต้องดูว่ามันมีสิ่งสกปรกอยู่ในนั้นหรือเปล่า เช่นบางทีเราไปโดนฝุ่น หรือว่าโดนเรื่องของคราบอาหาร บางทีเช็ดในเรื่องของคราบอาหารไม่ดีพอ ปิดเข้าไปทันที แล้วแมสนั้นใช้ซ้ำ ทำให้เกิดสิวได้ ก็ลองดูค่ะ แต่ส่วนมากนะคะ ที่เกดจะเจอก็คือจะแพ้เป็นแบบกระดาษ เพราะเนื่องจากว่ากระดาษใช้แล้วทิ้งก็จริง แต่เรายังใช้ยี่ห้อเดิมๆ เพราะบางคนซื้อเป็นกล่องๆเลย กล่องหนึ่ง50 ชิ้น 100 ชิ้นก็ยังใช้อยู่แบบนั้นต้องสังเกตถ้าเกิดสิวมันผุดมากขึ้นมากขึ้น เปลี่ยนยี่ห้อไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดาย ถ้าตัวนี้สมาชิกในครอบครัวคนไหนไม่แพ้ใช้แล้วสิวไม่ขึ้นก็ให้เขาใช้เราก็เปลี่ยนยี่ห้อไปแบบอื่นนะคะ สิวจะได้ไม่เกิดเราก็ต้องกำจัดที่ต้นเหตุเลย และทีนี้เนี่ย วิธีการถ้าเกิดตอนนี้มีทั้งสิวมีทั้งฝ้าด้วยจะดูแลอย่างไร เกดแนะนำพี่แหม่มไปตัวแรกเลยนะคะ สบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจากKTHYตัวนี้จะช่วยลดสิวได้ด้วย แล้วก็เรื่องของฝ้าด้วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เพราะบางทีเนี่ยมันเกิดจากเรื่องของการแพ้การเชื้อแบคทีเรียมันเพิ่มขึ้น ตัวไพลในนี้มันจะมีไพลว่านนางคำลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้งไพลจะเข้าไปฆ่าเชื้อโรคค่ะฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เรื่องของลิ้นทะเลลิ้นทะเลก็ช่วยลดสิวอักเสบด้วย จะทำให้สิวยุบแห้งดี ต้องดูแลที่สิวก่อนนะคะ ฝ้าเนี่ยมันต้องตามทีหลังมา เพราะว่าจะใช้เวลามากกว่า เพราะฝ้าเกิดจากข้างในที่เป็นเม็ดสีเมลานิน ทีนี้เอาสิวให้ได้ก่อนฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยทำความสะอาดผิวให้ดีพอเช้าเย็นนะคะกับการล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจากKTHYก้อนเขาจะเป็นแบบนี้ให้ดูกันนิดนึง ก็คือจะปรุงจากสมุนไพรล้วนๆไม่มีสารซัลเฟตไม่มีสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าเสร็จไม่แห้งตึง โดยที่ว่าตัวล้างหน้าตัวนี้นะคะ ไม่ได้ใส่สีเป็นสีธรรมชาติจากสมุนไพรเลย แล้วก็น้ำมันธรรมชาติฟอกเสร็จปุ๊บเนี่ยฟองที่ได้จะนุ่มๆแล้วก็ฟอกธรรมดานะคะ ให้เกิดฟองแล้วก็ล้างหน้า ล้างน้ำเปล่าออกเลยทำให้หน้านุ่มด้วยชุ่มชื้นด้วยลดสิวลดฝ้าด้วยก็ใช้เช้าเย็น ถัดมานะคะเป็นฝ้าก็แนะนำเป็นเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYตัวนี้พี่แหม่มเคยใช้แล้ว ติดต่อกันมาหลายปีแล้วจะรู้เลยว่าฝ้าที่มีอยู่จางลงดีทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสสม่ำเสมอขึ้น ไม่กระดำกระด่าง รวมไปถึงให้ความชุ่มชื้นกับผิว ช่วงนี้อากาศแห้ง เพราะว่าแดดเริ่มมาละหมดหน้าหนาวใกล้หมดหน้าหนาวโหแดดเปรี้ยงปร้างมากเลย ผิวแห้งต้องบำรุงด้วยเซรั่มนะคะ จะช่วยในเรื่องของเติมน้ำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นอิ่มน้ำขึ้น และก็ฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ เซลล์ผิวที่แห้งโรยรา มีริ้วรอยก็ช่วยได้ด้วยเซรั่มขวดนี้ค่ะแล้วก็แนะนำนะคะ ถัดจากการทาเซรั่มสิ่งที่จำเป็นก็คือเกราะคุ้มกันของเราต้องมีค่ะ บีบีกันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกตัวนี้จะกันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มัน ไม่เหนียว ไม่วอก ไม่เยิ้ม พอทาเข้าไปปุ๊บเนี่ยเข้าได้ทุกสีผิวออร่ากระจ่างใส อันนี้เกดเพิ่งทามาไม่นานนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่เลยแล้วก็สามารถทาเมคอัพระหว่างวัน ถ้าใครจะชอบแป้งผสมรองพื้น ทาทับตามได้เลยสำหรับคนที่ไม่แต่งหน้าทาได้ไหม ใช้ได้นะคะ ทาตัวเดียวก็กระจ่างใสแล้วสวยแล้วเป๊ะปังแล้ว ในช่วงเย็นขอเพิ่มนิดนึงสำหรับคนที่มีสิว หาซื้อ cleansing หรือว่าคนที่ใช้กันแดดมีรองพื้น เช็ดด้วย cleansing ก่อนแล้วค่อยทำความสะอาดผิวด้วยสบู่นะคะ ตามด้วยเซรั่มทากันแดดแบบนี้ก็ช่วยได้ปราบได้ทั้งสิวฝ้าอย่างปลอดภัยค่ะด้วยความปรารถนาดีจากKETHYนะคะ ฝ้าเป็นแล้วไม่หายค่ะ แต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษาKETHYนะคะ ชุดนี้ราคาพิเศษเลยค่ะ